ละครสะท้อนสังคมเรื่องสะใภ้เล็กสะใภ้ใหญ่ จันทราและปณิตาทั้งสองคนเป็นสะใภ้ของบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของแม่สามี พวกเธออยู่ที่นี่ก็ในฐานะลูกสะใภ้จันทราเป็นสะใภ้ใหญ่และเป็นเมียของลูกชายคนโต ส่วนปณิตาเป็นสะใภ้เล็กเป็นเมียของลูกชายคนสุดท้อง นี่พี่เปลี่ยนเมนูบ้างเถอะนะอาหารที่พี่ทำน่ะมันซ้ำซากจำเจ แม่คงเบื่อกับข้าวของพี่แล้วแหละก็ถ้าฉันไม่ทำแล้วใครจะทำล่ะเธออย่างนั้นหรอถ้าที่ผ่านมาฉันไม่ทำให้กินคงอดตายกันทั้งบ้านแล้วมั้ง เธอมันพวกลูกคุณหนูทำอาหารไม่เป็นเลยแม้แต่อย่างเดียวไข่เจียวง่ายๆเธอก็ยังทำไม่แล้วยังมีหน้ามาว่าฉันอีกแต่ว่าฉันชงกาแฟอร่อยนะแม่กับผัวของพี่ยังชอบเลยก็แค่กาแฟใครชงไม่อร่อยก็ต้องพิจารณาตัวเองแล้วเธอจะไปไหนก็ไปอย่ามาเกะกะฉัน พี่อย่ามาทำเป็นอวดดีนะคิดว่าเป็นสะใภ้ใหญ่แล้วจะรังแกฉันได้ง่ายๆอย่างนั้นหรอทำเป็นทำกับข้าวเอาใจคุณแม่ทุกวันนึกว่าฉันโง่ดูไม่ออกหรือยังไงอยากจะเป็นลูกสะใภ้คนโปรดงั้นสิแต่ขอโทษฉันไม่มีวันยอมหรอกนะ แล้วไอ้ที่เธอมาโวยวายแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าอยากจะเป็นลูกสะใภ้คนโปรดเหมือนกันใช่ไหมใครดูแลแม่ได้มากที่สุดก็คนนั้นแหละที่ควรได้รับการชื่นชม จันทราและปณิตาทั้งสองคนมักจะชิงดีชิงเด่นกันแต่ละคนพยายามเอาอกเอาใจแม่ผัวด้วยเห็นว่าสามีของพวกเธอนั้นเป็นคนที่รักแม่มากและพวกเธอต้องไม่น้อยหน้าทำกับข้าวเน่าๆของพี่ไปเถอะนะเดี๋ยวฉันจะชงกาแฟไปให้แม่กินก่อน ถ้าเป็นกับข้าวเน่าๆถ้าฉันทำเสร็จเธอก็ไม่ต้องมากินนะเชิญออกไปซื้ออาหารข้างนอกกินเองตามสบาย สามีของเธอคงถูกใจหรอกนะตอนนี้ก็เข้าหน้าร้อนแล้วฉันคิดว่าจะเปลี่ยนแอร์ให้คุณแม่เครื่องเก่าที่พี่กับผัวพี่ซื้อให้แม่ป่านนี้เชื้อโรคคงจะเต็มไปหมดแล้วของถูกก็แบบนั้นแหละเอากาแฟไปให้แม่ดีกว่า พวกเธอเป็นสะใภ้อยู่ในบ้านหลังนี้มานานหลายปีที่ผ่านมาก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกันแบบนี้มาโดยตลอด หากจะให้ใครยอมใครก็คงเป็นไปไม่ได้ กาแฟนี่กลิ่นหอมจังเลยนะจ๊ะแม่ชอบมากจ้ะ นี่เป็นเมล็ดพันธุ์ที่หนูสั่งซื้อมาจากต่างประเทศเลยนะคะคุณแม่สำหรับคุณแม่ทุกอย่างต้องดีที่สุดค่ะไม่เหมือนพี่จันทราหรอกนะคะเวลาทำกับข้าวให้คุณแม่กินก็ชอบเอาของเหลือๆในตู้เย็นมาทำแถมยังหลงตัวเองคิดว่าอาหารนั้นอร่อย ของเหลือในตู้เย็นแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เสียนะจ๊ะแม่กินได้จันทราเขาเป็นคนประหยัดซึ่งนั่นมันก็ดีแล้ว ประหยัดหรือว่าขี้เหนียวกันแน่คะสำหรับคุณแม่ทุกอย่างต้องดีที่สุด หนูว่าจะซื้อแอร์ตัวใหม่เปลี่ยนให้คุณแม่นะคะโอ๊ยไม่ต้องหรอกจ้ะลูกไม่ต้องเปลี่ยนอะไรให้แม่ทั้งนั้นเพราะว่าเครื่องที่หนูซื้อให้คุณแม่มันใช้ได้ดีใช่ไหมคะ ใช่จ้ะมันก็ยังดีอยู่อืมกาแฟนี่อร่อยจริงเห็นว่าปณิตาสั่งมาจากต่างประเทศเลยนี่คะคนอะไรไม่รู้จักประหยัดผลาญเงินผัวตัวเองเล่นไปวันๆมีมีแบบนี้ไม่ดีแน่ๆค่ะคุณแม่ ก็ต้องเข้าใจเขาหน่อยนะจ๊ะจันทรา ปณิตาเธอมาจากครอบครัวที่ร่ำรวย แล้วเธอก็สั่งกาแฟนี้มาเพื่อแม่จ้ะ ก็ทำดีเอาหน้าไปอย่างนั้นแหละค่ะคุณแม่ หนูดูแป๊บเดียวก็รู้แล้ว เอาหน่าเอาหน่าอย่าถือสากันเลย หนูขอตัวไปทำความสะอาดครัวก่อนนะคะ มีเรื่องได้ไม่เว้นแต่ละวัน ปัญหาลูกสะใภ้ของแม่ใช่ไหมครับ ก็เมียของพวกแกทั้งสองคนนั่นแหละนา คุณแม่อย่าไปใส่ใจพวกเธอเลยครับ คงแข่งกันเอาใจคุณแม่น่ะ แต่ผมกับพี่เรารักกันเหมือนเดิม นั่นน่ะสิแม่ พวกเธอแย่งกันเอาใจแม่ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอครับ แต่ว่าแม่จะบ้าตายซะก่อนนะสิ พีทและนบทั้งสองคนเป็นพี่น้องกัน นบเป็นลูกชายคนโต ส่วนพีทเป็นลูกชายคนเล็ก ถึงแม้ว่าเมียของแต่ละคนจะไม่ค่อยลงรอยกัน แต่สำหรับพีทและนบ พวกเขาทั้งสองก็เป็นพี่น้องที่รักใคร่กันดีและรักแม่มากด้วย พวกเธอทั้งสองคนสามารถมีเรื่องกันได้อยู่ตลอดเวลา กระทบกระทั่งกัน แม้แต่การจะเข้าห้องน้ำก็ไม่มีใครยอมใคร ฉันเข้ามาก่อนนะพี่ แต่ฉันตะโกนบอกเธอแล้วว่าฉันจะเข้าก่อน ฉันเป็นพี่สะใภ้นะต้องได้เข้าก่อนสิ ถ้าเธอทนไม่ไหวก็ไปเข้าในห้องของตัวเอง ฉันก็แค่จะทำธุระแป๊บเดียว พี่ให้ฉันเข้าก่อนไม่ได้หรอ คนอะไรใจแคบชะมัด แบบนี้คุณแม่จะรักได้ยังไง อายุอานามก็มากขึ้นทุกวัน พี่ควรจะทำให้ฉันเคารพนับถือบ้างนะ ไม่ใช่มาทำตัวกร่างในบ้านแบบนี้ ถ้ามันยากนัก เดี๋ยวฉันจะให้พ่อมาสร้างห้องน้ำอีกสักสองสามห้อง ก็เงินของพ่อเธอจะอวดทำไม นี่พี่จะไม่มีปัญหากับฉันสักเรื่องได้ไหมพี่จันทราสะใภ้ทั้งสองคนพูดจากระทบกระทั่งกัน จนแทบจะทะเลาะตบตีกันอยู่แล้ว ภาพนี้เป็นภาพที่ชินตาของทุกคนในบ้าน ไม่เว้นแต่แม่สามีของพวกเธอ คุณต้องรีบให้คุณแม่เซ็นยกที่ดินให้คุณนะ ไม่อย่างนั้นคุณอาจจะไม่ได้อะไรเลย ฉันรู้นะว่าปานิตาก็อยากจะได้ที่ดินผืนนี้ ไม่เอานะคุณ จะไปบอกให้คุณแม่ยกให้คนนั้นคนนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ในทุกๆ ครั้งที่จันทราพูดถึงเรื่องน้องสะใภ้ให้สามีของเธอฟัง เขาก็มักจะฟังด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย อย่าลืมคุยกับคุณแม่นะ ผมไม่คุยอะไรทั้งนั้น คุณแม่จะยกที่ดินให้ใครก็เรื่องของท่าน ผมกับพี่ยังไม่เคยคิดอะไรเลย คุณอย่าไปกลัวพี่สะใภ้จะได้ดีไปหน่อยเลยนะ พวกเราเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะ ก็ดูสิ่งที่เธอทำสิ ไม่ได้คิดว่าฉันเป็นครอบครัวด้วยเลยนะ ให้มันจบเถอะน่าผมกับพี่นบเบื่อเรื่องนี้เต็มทนแล้ว ก็คุณดูที่พี่สะใภ้ทำกับฉันสิ พอฉันเอาใจคุณแม่นิดๆหน่อยๆก็ต่อว่า พีทไม่ได้บ้าจี้ตามภรรยาของเขา เขายังคงเคารพจันทราเป็นพี่สะใภ้อยู่เหมือนเดิม และปัญหาที่เกิดขึ้นก็เป็นปัญหาของพวกผู้หญิงทั้งนั้น วันนี้หนูได้ยาบำรุงของจีนมาค่ะแม่ หนูจะเอามาทำอาหารให้คุณแม่กินนะคะ จะได้แข็งแรง เอออย่างนั้นเหรอจ๊ะ ขอบใจมากเลยนะ พวกสมุนไพรกินเยอะไม่ดีนะคะแม่ เดี๋ยวหนูซื้อวิตามินบำรุงให้กินค่ะ เออคุณแม่คะ แอร์ในห้องของคุณแม่หนูว่าฝุ่นมันคงจะเยอะแล้ว หนูจะให้ช่างมาล้างนะคะ ช่วงนี้หน้าร้อนแล้ว เปิดแอร์คุณแม่จะได้สบาย แบบนี้ดีไหมคะ แบบนั้นก็ดีเหมือนกันจ้า ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้ว หนูว่าเปลี่ยนแอร์เครื่องใหม่เถอะค่ะคุณแม่ เครื่องเก่าเอาทิ้งไปซะ เดี๋ยวหนูซื้อให้แม่เองค่ะ เอาละจ้ะ หยุดได้แล้วนะทั้งสองคน ตอนนี้แม่เวียนหัวไปหมดแล้ว เลิกเหน็บแนมกันสักทีเถอะนะ เห็นไหมปณิตา เธอทำให้คุณแม่เวียนหัว จะไปไหนก็ไปไป เดี๋ยวฉันจะดูแลคุณแม่เอง ใครกันแน่ที่ทำให้คุณแม่เวียนหัว ที่แน่ๆไม่ใช่ฉันหรอกนะ น่าจะเป็นคนแถวนี้แหละ เอาละเอาละแม่ว่าได้เวลางีบของแม่แล้ว ขอขึ้นไปนอนกลางวันก่อนนะจ๊ะ เห็นไหมพี่จันทรา พี่ทำให้แม่รำคาญมากแล้ว แม่สามีของทั้งสองคนรู้สึกไม่ไหวจริงๆกับลูกสะใภ้ ตั้งแต่พวกเธอแต่งงานเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ ก็มีเรื่องต้องทะเลาะเบาะแว้งกันโดยตลอด ไม่เคยมีสักวันที่บ้านหลังนี้จะสงบสุข หากขืนปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไป แม่ผัวของพวกเธอทั้งสองคนคงจะต้องปวดหัวตายแน่ ถ้าหากว่าท่านอยากอยู่อย่างสงบสุข ท่านจึงต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง แต่มันก็เป็นเรื่องที่ท่านไม่อยากจะทำเลย แม่ตัดสินใจให้ลูกชายทั้งสองคนไปซื้อบ้านหลังใหม่ และแยกกันอยู่บ้านใครบ้านมัน ไม่ต้องมาอยู่รวมกันแบบนี้ให้ปวดหัว จันทราและปณิตาจะได้ไม่ต้องมาแย่งกันเอาอกเอาใจแม่สามีแบบนี้ จบปัญหาสะใภ้เล็กสะใภ้ใหญ่ หากพวกเธอไม่เจอหน้ากัน ปัญหาเหล่านี้มันก็จะไม่เกิดขึ้น